แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนี่เครื่องมือนะครับ ก็มี FC หรือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ถามมาว่า เดี๋ยวนะ
หา
ช่างใช้ลูกกลิ้งขนาดเท่าไหร่ในการทาผนัง พี่นุ้ยส่องให้ดูหน่อย ก็นี่นะครับ ขอมาก็จัดให้แหละ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับก็เรียกว่านะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแค่แงะเลอะเทอะนะครับ ก็อันที่จริงอันที่ใช้นะครับ นี่คืออันนี้นะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร แต่ที่สังเกตคือก้านดำนะครับ แข็งแรงทนทานมากๆก้านสีดำบางอันนะครับ
อ๋อก้านสีดำ
จุ่มสีปุ๊บจับหมุนอย่างนี้นะครับหลุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับหักเลยนะครับ หลุดเลยออกจากกันนะครับ แค่แงะก็จะใช้อยู่อันนี้นี่แหละ
อ้าว แล้วเวลาเขาไปซื้อเขาจะบอกว่าอะไรลูกกลิ้งก้านดำ
ใช่ลูกกลิ้งก็ต้องสังเกตเอาก้านดำมาแล้วกันนะครับ ความกว้างของหน้าลูกกลิ้งนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ นะครับ10 นิ้วนะครับ10 นิ้ว พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆหน่อย
10เหรอ
เนี่ย10 นิ้วนะ
10 นิ้ว10 นิ้ว
นี่ตอบโจทย์แล้วนะครับ ก็คือ ให้ FC ได้ดูเลยนะครับ เอาคอมเมนต์นะครับมาทำให้ดูนะครับ คนอื่นจะได้รู้ด้วยนะครับ อันนี้คือมาตรฐานที่แค่แซงแงใช้สำหรับกลิ้งผนัง
ลูกกลิ้งแต่ละตัวใช้ไม่เหมือนกัน
ใช้ไม่เหมือนกันหมายความว่าไงพี่นุ้ย
อ้าวอันนี้ไว้กลิ้งงานอย่างนี้งานประเภทนี้อันนี้ประเภทนี้อันนี้ประเภทนี้อย่างนี้ไง
เรื่องของเรื่องนะครับ พี่นุ้ยนะครับ NN ช่อง NNK Channel นะครับ ก็เป็นช่างทาสีด้วยนะครับก็ถึงรู้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยมากแค่แงไม่ได้ใช้นะครับ ก็เป็นเล็กๆไปนะครับ ไว้กลิ้งเฉพาะจุดนะกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น
อันนั้นกี่นิ้ว
ลูกกลิ้ง ฮะ
อันนั้นกี่นิ้ว
อันนี้น่าจะอันนี้เขามีบอกแหละแต่อ่านไม่เห็นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ4
4 นิ้ว
นิ้วนะครับ4 นิ้วประมาณ 4 นิ้ว
4 นิ้วนี่เขาจะมีบอกในตรง
4 นิ้วใช่ไหม
4 นิ้วขนาดประมาณ4นี่
โอเค ไม่ต้องวัดนะครับ4 นิ้วแหละนะครับส่วนอันนี้นะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ อันนี้กลิ้งสีน้ำมันนะครับเขาบอกว่ากลิ้งสีน้ำมันกินเกียนแบบนี้แหละกลิ้งสีน้ำมันมันจะมีฟูอีกนะพี่นุ้ย
ซื้อมาใหม่
ไม่ใช่อันนี้นะอันเนี้ยกลิ้งสีน้ำมันมันจะเล็กจะไม่มีขนเยอะ
อ๋อ
ส่วนอันที่ขนเยอะอันนั้นกลิ้งสีน้ำ
อ๋อมันจะมี2แบบแต่เหมือนกัน
เหมือนกันอย่างนี้แหละนะครับ ก็อันละลูกละ20 บาทนะครับ ที่แพงเลยคืออันนี้ 60 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแพงกว่าลูกกลิ้งแล้วกัน
ไม่น่าจะได้60อะ
เวลาแคะแซะแงะใช้นะครับ ก็จะยัดใส่เข้าไปอย่างนี้มีรูนะครับเขามีรูนะไม่ใช่ไม่มีรูนะไม่ใช่ไปเอาอีด้านนี้ไม่มีรูเสียบไม่เข้านะก็ด้านนี้นะพี่นุ้ย
ไม่มีรูให้ดู
ใช่มีรูให้ดูนะครับพอเสียบเข้าไปนะครับ ก็ใส่ไปให้สุดนะครับ แล้วมันก็จะกลิ้งได้แบบนี้นะครับกลิ้งได้แบบนี้นะครับเวลาเราใช้เสร็จนะครับเคาะข้างถังเลย ป๊อกนี่อย่างนี้นะครับ หลุดเลยนะครับ จริงๆมันไม่หลุดนะครับ เพราะว่ามันใช้มานานแล้วพี่นุ้ยเห็นสีนะ เนี่ยใช้นานแล้วนะครับใช้โคตรคุ้มเลยนะครับ อันเนี้ยแข็งแรงเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ยด้ามยาวเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะครับด้ามมันหักนะครับ แคะแซะแงะก็เลย DIY ซะเลย คราวนี้โคตรทนนะ นี่ยาวๆเลยแบบนี้นะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็สำหรับเวลาเราใช้นะครับ ก็แกะเอาออกมานะครับ แกะออกมาแล้วก็เก็บไว้นะครับ ไม่ใช่ ลูกกลิ้งแห้งทิ้งทั้งอันเลยอย่างงี้ไม่ได้นะครับ เสียดายนะครับ เอาถอดนะครับ แคะแซะแงะจะไม่ล้างนะครับ ลูกกลิ้งอันนี้นะครับ จะเคาะใส่กระป๋องสีไปเลยนะครับ
แช่ไว้ในนั้น
แช่ไว้ในนั้น เวลาเราจะใช้นะครับ แงะออกมาก็เอาแค่ด้ามเนี่ยไปเสียบนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะเข้าใจไหมพี่นุ้ย
แต่สีต้องท่วมลูกกลิ้งนะ
ฮะ
สีต้องท่วมลูกกลิ้ง
เวลาไม่ใช่สีหมดแล้วมันก็แข็งนะเด้ มันก็แห้งนะนี่นะครับ แบบนี้เลย
บางคนซื่อไงไม่รู้ไง
มันเขาไม่ได้ซื้อเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเอาใส่แล้วก็ต้องมีสีด้วยไง โอเคนะครับไงก็ขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะครับ ช่วย เหมือนก็ช่วยแคะแซะแงะนั่นแหละตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับ งานผนังนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับ10 นิ้วนะพี่นุ้ยนะ
10 นิ้ว
ก็จริงๆแล้วนะครับแคะแซะแงะจะตอบในคอมเมนต์
ใช้ได้หมดทุกอันแหละอยู่ที่สถานการณ์
ใช่อยู่ที่ว่าหน้างานจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่เอามาตอบคอมเมนต์ให้เป็นคลิปแบบนี้นะครับ ก็จะรู้เรื่องมากกว่านะครับสำหรับคนที่เขาไม่รู้นะครับ ก็จะได้รู้ด้วยนะครับ ก็ถ้าตอบไปในคอมเมนต์ก็จะบอกว่า ผมใช้ลูกกลิ้งขนาด10 นิ้วครับ แค่นั้นจบเลยนะครับ มันก็จะไม่ละเอียดนะครับ นี่แบบนี้ละเอียดเลยให้ซื้อก้านดำแบบแข็งแรงแบบนี้นะครับผม สวยงาม ก็ยังไงนะครับ ไงก็ฝากไปกดติดตามช่อง คนถ่ายแคะแซะแงะด้วยนะครับ ช่องอะไรพี่นุ้ย
NNK Channel
NNK Channel ยังทำอยู่นะครับ
จะเปลี่ยนเป็นช่างแล้วรู้เรื่องช่างเยอะเกิน
ฮะ จะเปลี่ยนแล้วเหรอ
รู้ช่าง
ไงก็บอกก่อนแล้วกันนะครับ
เยอะเกิน
ก็ยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตา ม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ